เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม BIGBIGTV ครับ วันนี้กับเกม Roblox ที่ชื่อว่า อ่า Scorched Earth นะครับ เป็นเกมใน Roblox นะ ผมเห็นมันน่าเล่นดีก็เลยลองเข้ามาเล่นดูหน่อยแล้วนะ โอเค เขาเลือกด่านนี้ก็เอาด่านนี้กับเขาแล้วแหละ เพิ่งเข้ามาเลยนะอันนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือผมก็เคยมาลองเล่นนิดนึงอะแต่ว่า อืม นั่นแหละ โอเคเขารอเขาบอกว่ากำลังโหลด เล่นเป็นพันธมิตรดีอยากเป็นทหารอะไรอ่ะ โอเค เราเล่นเป็นหน่วยอะไรดี ปืน เอ็ม พี สี่สิบ โอ้ งั้นเราเป็น gunner ก็ได้มา ง่ายดี โอเค ดิโปรย โอเค เดี๋ยวผมขอ อ่า ปรับทรงปรับเสียงหน่อย โอเค เพิ่มมานิดนึง วิ่งเลย อืม ค่อนข้างช้านะ โอเค ซี พี ยี่สิบเจ็ด กระสุนแม่งบอกเป็นจานด้วยไม่ได้บอกแม็ก เฮ้อ อ๋อ โอเค แล้วกูต้องสร้างอะไรแค่นั้นแหละ ต้องสร้างอะไรทีนะ เฮ้ย เฮ้ย กดผิด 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 อ่า โอเค สร้างอะไรดี แล้วกูมีแต้มเท่าไหร่ โอเค สร้างแม่ง โอเค ค่อยสร้าง สิบเจ็ดวิ ตรงนี้ต้องมีบังเกอร์ ใช่ เกอร์ไม้ โอเค แล้วก็สร้าง เอ่อ เอ่อ นี่แหละ นี่แม่ง แย่ละ โอเค สร้างดักไว้ก่อน โอเค อุ้ยเชี่ย โอเค แล้วมัน deploy ยังไงวะ อ๋อ โอเค วิ่งใส่เลย เฮ้ย วิ่งใส่เลย เข้ามาแล้ว อุ้ยเชี่ยแม่ง ฟาก พอแบ็กเฟด ยิงใส่ กดไปก่อน โอเค มอบ ใช่ไหมจังหวะนี้คืองงมาก โอเคเอาเอากระสุน โอเค ใช่แม่งโดนไปละ โอเค โอเคบุกเลย บุกเลย บุลาเฮ้ยไม่มีใครบุกเลยเหรอโอ้ยเชี่ย ยิงนั่นแหละได้หนึ่ง โอ้ยเฮีย ยิงใส่ยิงใส่โอ้ฟากอือ โอเคปืนมันอันนั้นเกินไป โอเค spacebar เลย เหี้ยปืนไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี โอเคต่อไปปืนอะไรดี บาซูก้า ไรเฟิล Shock Tube มี เอ็ม พี สี่สิบ ปืนอื่นไหมอ่ะ Mosin นี่ไง โอ้ต้องใช้แต้มด้วยเหรอ เชื่อแม่งเอ้ยไม่เคยเล่นเลย อ่า โอเค โอเคทั้งนั้นลุยกันเลย อ่ากูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมีห้านัดพร้อมที่ยิงหัวมึงทุกตัว โอ้ยยิงใส่อะไรอ่ะ ยิงเชื่อแม่ง ยิง นั่นแหละ เฮ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะ เฮ้ย โดดเลย ใส่วิ่งใส่วิ่งใส่ ชาร์จแม่ง ที่มันโล่งเกินอ่ะทำไงดีวะเฮ้ยเอ้ย กูไม่มีกูไม่มีเฮียอะไรเลย ยิง เฉย อืมยิงกูต้องยิงอย่างนี้เลย โอ้ฟัก เออกูได้อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าแต่เฮล เอ้ยทั้งเยอรมันทั้งโซเวียต โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเอ้ยแม่ง ยิงนั่นแหละโอ้โหโดนมา มันเปิดโอ้โหแม่งมันเปิดมากเลยอะ โอ้ยโดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกให้เราถอยเอ้ย โอเค โอเควางอย่างนี้แหละ เก็บ อ๋อได้แค่ light ammo ว่ะ ใส่เลยนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย มัน spot ยังไงวะ เฮ้ยโดนหกเป็ด โอ้ย นั่นแหละระเบิดมัน เฮ้ยลูกหมด แป๊บ นั่นแหละใส่ทั้งโบ๊ะ เก็บกระสุนแล้ววิ่งเลยชาเฮ้ยเอ้ยแม่งเอ้ยเล่นคนเดียวมันเหงาอย่างงี้ ยิงยิงยิง เฮียปืนพกสำรองก็ไม่มี วิ่งตามแนวแล้วแนวคูฮึบลงนั่นแหละ อืมนั่นแหละ โอ้ฟัก โอ้ ยิง เฮ้ย ฟากม็อบ แหละยิงยิงยิงเชื่อมาคนเดียวไม่ได้ เอ้ยมึงทำอะไร โอ้ยเชื่อ เฮ้ยมันยิงกูไม่โดนเลยวะ นั่นแหละ ปึ๊บ มีอะไรบ้างวะ ดิฟเซ ควางเข้าไปเลย เออปืนแรกปรับศูนย์ร้อยเมตร อยู่ไหนกันวะเฮ้ย นั่นไง กูเห็นกูเห็น Reload เลือดก็ไม่ค่อยจะมี เหลือยี่สิบห้าคือใครโดนยิงนัดเดียวตายเลยเนี่ยตรงเนี้ย โอเค วิ่งข้ามเลนฮึบ เฮ้ยแม่งมันยิงสวนกันว่ะ อ้าวกูเห็น อ่าฮ่าทีนี้แหละมาแล้ว โอ้ ตามแนวว่ะ เนี่ย ที่ไม่มีประโยชน์ว่ะ เข้าซีดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้างหน้าแม่งดัก โอ้โห ระยะนี้ไม่ได้จริงๆ มึงดักกันอย่างนี้เลย สบายเลยทั้งนั้นนะ โอเคโหลดเอา ขอเปลี่ยนเป็น เอ็ม จี สักตัวนี่เออเนี่ยแหละ Secondary มี พก โอเค เอาไปเท่านี้แหละ deploy เลย สี่สิบแม่งปรับระยะไม่ได้ด้วยแฮ่ แม่งมาเลย ตั้ง ดี พี ไว้ เนี่ยแม่งจะเข้าไปทางไหนวะนะ นั่นไงว่าละ อันนี้แนวตั้งรับ ยิงไปก่อนแม็กหนึ่งโอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยวะ มา เดินลงแล้ว โอเค ทีมเราเข้าไปใน E ฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยมีอะวะ คนไม่ค่อยเยอะ เล่นไม่หนุกเลยทีนี้ แต่ว่าผมเล่นให้ดูนะครับ โอ้โห นัดเดียวโดนเลย มาก ใส่ต้องเล่นรีคอนกับเขาแล้วทีนี้ ขอลองด้วย เนี่ยร้อยเมตร ใช่แม่งไม่ได้วะ ไม่โดนแล้ววะ โดนดิ โอเค ต้องวิ่ง เอ้ย ระยะโคตรไกล วิ่งแล้ววิ่งอีก เฮ้ย ต้องยิงสองสิบ สองร้อยเมตร โอเค ตบเข้าให้ โอเค ตาย เยี่ยม คนมันน้อยอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไร วิ่งจนแห้งเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรแถวนี้วะ โอเค เข้า F แล้ว กูต้องใช้ แม่งอยู่ข้างหน้าผมนี่ ไปไม่ได้ด้วย ขว้างไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ อุ้ยเหี้ยแม่ง ใช่แม่ง อยากรู้ว่ามันมัน โอเค ใช่แม่งจู่ๆก็หลอยมาไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกใจหมดเลย โอ้ฟัก ผมไม่รู้ครับผมออกข้าง เยี่ยม โอเค ไปกันต่อ ระเบิด โอเคทีมกูชนะโอ้โหเซิร์ฟเป็นคนน้อยนะครับแต่ว่าเอออย่างน้อยก็มีเอ่ออะไรให้เล่นผมแม่ง เกมนี้แอบเล่นยากเหมือนกันนะผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเอ่ออะไรนะ การเล่นยังไงอะไรยังไงครับตอนนี้ผมก็เพิ่งเล่นเวลแรกนะตอนนี้ก็ได้แต้มมาหกร้อยหกสิบเจ็ดแต้มนะไม่รู้พออัพเวลอ่ะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า เอ่อเอาไว้ที่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย